เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกา ที่ห้องประชุมแก่นทองชั้น สาม อาคารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโรงพยาบาลขอนแก่น ตามที่มีข่าวเผยแพร่ทางสื่อโซเชียล กรณีมีผู้ร้องเรียนว่าโรงพยาบาลขอนแก่นดำเนินการกำจัดขยะมูลฝอยติดเชื้อมีปัญหาต่างๆนั้น ทางกรมอนามัยได้จัดส่งเจ้าที่มาตรวจสอบและมีผลการตรวจสอบระบุการกำจัดขยะติดเชื้อของโรงพยาบาลขอนแก่นสรุปได้สามประเด็นหลักว่า โรงพยาบาลขอนแก่นยังไม่ปฏิบัติตามกฎกระทรวงว่าด้วยการกำจัดขยะมูลฝอยติดเชื้อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และกลิ่นรบกวนระดับ สี่ถึงห้า ต้องหลีกเลี่ยงที่จะรับรู้กลิ่นที่ไม่เหมาะที่จะใช้เป็นอากาศหายใจ และผลจากการใช้เครื่องมือวัดความเข้มข้นกลิ่นพบเกินมาตรฐานและพบสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่ายและสารอะโครลีนซึ่งเป็นสารเคมีที่ทำให้เกิดกลิ่น ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้พักอาศัยใกล้เคียง นายแพทย์เกรียงศักดิ์วัชรนุกูลเกียรติผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นขอชี้แจงข้อเท็จจริงต่อสื่อมวลชนว่าโรงพยาบาลขอนแก่นถูกกลั่นแกล้ง ยืนยันอาคารกำจัดขยะติดเชื้อปลอดภัยไร้สารเคมีได้มาตรฐานทั้งหมด ทีมที่กรมอนามัยมอบหมายให้มาตรวจสอบได้เข้าพื้นที่มาตรวจสอบและแจ้งผลให้เทศบาลนครขอนแก่นทราบลักษณะข้อมูลผลการตรวจสอบที่บิดเบียนไม่เป็นธรรมข้อมูลจากความปลอดภัยเป็นเกินค่ามาตรฐานที่กรมอนามัยกำหนดใช้กระบวนการตรวจสอบที่ไม่มีความยุติธรรมไม่น่าเชื่อถือและทีมตรวจสอบหรือตรวจวัดผลของกรมอนามัยที่มาตรวจสอบไม่ผ่านมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นหกพันหก ต่อ สองพันหนึ่ง ตามที่กรมอนามัยกำหนด โรงพยาบาลขอนแก่นพร้อมท้าพิสูจน์จากหน่วยงานอื่นที่ไม่ใช่กรมอนามัยซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงให้มาตรวจสอบยินดีออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด
ก็ตามที่ปรากฏเป็นข่าวโซเชียลมีเดียเมื่อประมาณ หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมา ว่ากรมอนามัยได้เข้ามารายงานผลตรวจในการตรวจวัดเรื่องของสารประกอบบางอย่างที่ออกมาจากการระบบบำบัดติดเชื้อขยะติดเชื้อของโรงพยาบาลขอนแก่นนั้นนะครับว่ามีเหตุอันตรายมีวัตถุมีข้อมูลที่เกินเกณฑ์มาตรฐานโดยอ้างอิงถึงนะครับโดยอ้างอิงถึงประกาศกรมอนามัยเรื่องค่าเฝ้าระวังคุณภาพอากาศภายในอาคารสาธารณะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ โรงพยาบาลขอนแก่นมีความเห็นว่า กรณีดังกล่าวเนี่ยกรมอนามัยไม่มีข้อสังเกตว่าไม่ได้ดำเนินการ ตามเกณฑ์มาตรฐานที่กรมอนามัยประกาศกำหนดไว้ เนื่องจากเอาอาคารสาธารณะมาใช้เทียบเคียงกับ อาคารควบคุม และไม่ว่าจะเป็นทั้งสองที่ดังกล่าวเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องมีอยู่ในเกณฑ์ที่เทียบเคียงกันได้คือหนึ่งเป็นสถานที่ปิดทึบ สองมีระบบเครื่องปรับอากาศแล้วสามเป็นที่ชุมนุมของผู้คน ทั้งไม่ว่าจะเป็นระบบกำจัดขยะรวมถึงที่อาคารแฝดผู้ป่วยซึ่งเป็นระบบที่มีการถ่ายเทได้จึงไม่เข้าเกณฑ์ดังกล่าว และจากผลการตรวจสอบในสองครั้งเมื่อเดือนกรกฎาคม มีความเห็นว่าไม่ได้ดำเนินการตามมาตรฐานที่ต้องมีการกำหนดเป็นค่าเฉลี่ย แต่ใช้ค่าสูงสุดมาแล้วก็ค่าสูงสุดดังกล่าวมาหารเฉลี่ยแล้วก็ยังไม่ได้สูงเกินความก็ไม่ได้สูงเกินเกณฑ์มาตรฐานแต่อย่างใด และในครั้งล่าสุดเนี่ยมีการตรวจ ข้อมูลสูงสูงถึง สี่จุดเก้าเก้า ทั้งค่าเฉลี่ยและค่าสูงสุดมีค่าเท่ากันทั้งทั้งที่ต้องวัดต่อเนื่อง ทำให้ขาดความน่าเชื่อถือซึ่งโรงพยาบาลขอนแก่นมีความเห็นว่าเรื่องดังกล่าวนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นอคติ ไม่ได้เป็นธรรมนะครับดังนั้นโรงพยาบาลขอนแก่นจึงจะได้ทำหนังสือได้ชี้แจงและในการตั้งข้อสังเกตนี้ให้กับเทศบาลนครขอนแก่น และในสเต็ปต่อไปก็คือว่าเรายินดีนะครับเรายินดีที่จะพร้อมรับการตรวจสอบ จากเทศบาลนครขอนแก่นแต่ต้องเป็นผู้ที่มีการตรวจสอบที่เป็นมาตรฐานเช่นมาตรฐานอุตสาหกรรมหรือมาตรฐานระดับสากลที่เป็นที่ยอมรับได้นะครับแล้วก็พร้อมมีการปรับปรุงหากมียังมีปัญหา ที่ยังเกิดขึ้นอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามโรงพยาบาลขอนแก่นให้ความมั่นใจนะครับว่าระบบโรงพยาบาลขอนแก่นที่ทำอยู่เป็นระบบการใช้ไอน้ำไม่ใช่ทุกกระบวนการไม่มีการไม่มีการใช้จากการสันดาปเลยใช้ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับในการเผาในการทำให้เกิดไอน้ำขึ้นนะครับตรงนี้นะครับ จากกรณีดังกล่าวเนี่ย มันไม่ได้มีสารระเหยหรือเป็นสารที่เป็นการอันตรายเป็นสารก่อมะเร็งแต่อย่างใดเพราะว่าตามกฎหมายเพราะเพราะอุณหภูมิที่เพราะมันเกิดจากการให้ไอน้ำกับกับสารที่มีอยู่ในในในขยะติดเชื้อเท่านั้นมันไม่ได้มีสารก่อมะเร็งแต่อย่างใดทั้งสิ้นครับ
ธงชัยกุศลากรสำนักข่าวแม็คโปรรายงาน